ขั้นตอนเปลี่ยนเซฟตี้โบลต์และอุปกรณ์นิรภัยสำหรับเครื่องอัดฟาง HB136 เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการบำรุงรักษา การใช้งานคำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวัง ความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง สำหรับการเปลี่ยนเซฟตี้โบลต์และอุปกรณ์นิรภัย เซฟตี้โบลต์ทำหน้าที่ช่วยป้องกันความเสียหายของชิ้นส่วนภายในเครื่องอัดฟาง ในขณะที่เครื่องอัดฟางทำงานติดขัดหรือทำงานผิดจังหวะ ดังนั้นก่อนทำการเปลี่ยนเซฟตี้โบลต์ทุกครั้ง ควรตรวจสอบหรือแก้ไขชิ้นส่วนที่เกิดความเสียหายก่อน ข้อสำคัญในการเปลี่ยนเซฟตี้โบลต์ทุกครั้ง ควรใช้เซฟตี้โบลต์ที่มีขนาดเท่าเดิม ห้ามนำโบลต์ที่มีค่าความแข็งมากกว่าใส่แทนเด็ดขาด ในการหมุนหารูตำแหน่งเซฟตี้โบลต์ให้ทำการหมุนฟลายวีลด้วยมือเท่านั้น โดยผู้ใช้งานสามารถทำการเปลี่ยนได้ดังนี้ เซฟตี้โบลต์มีทั้งหมด 3 จุดดังนี้ 1. เปลี่ยนที่ฟลายวีล 2. เปลี่ยนที่ส้อมเขี่ยฟางตัวใน 3. เปลี่ยนที่หัวมัดเชือก เปลี่ยนเซฟตี้โบลต์ที่ฟลายวีล ถอดฝาครอบเซฟตี้โบลต์ คลายน็อตล็อกและถอดชุดคลัตช์ ทำการใส่เซฟตี้โบลต์ตัวใหม่และขันแหวนสปริงให้แน่น ประกอบชุดคลัตช์และขันน็อตกลับเข้าให้แน่น ปิดฝาครอบเซฟตี้โบลต์ การเปลี่ยนเซฟตี้โบลต์ที่ส้อมเขี่ยฟางตัวใน ถอดเซฟตี้โบลต์ตัวเก่าที่ขาดออกจากบุชเซฟตี้โบลต์จัดส้อมเขี่ยฟาง และปรับตั้งรูเซฟตี้โบลต์ให้เข้าตำแหน่งเดิม ใส่เซฟตี้โบลต์ตัวใหม่ แล้วขันแหวนสปริงกับน็อตให้แน่น ขั้นตอนการเปลี่ยนเซฟตี้โบลต์ที่หัวมัดเชือก ถอดเซฟตี้โบลต์ตัวเก่าที่ขาดออกจากบุชเซฟตี้โบลต์หมุนตัวยึดเซฟตี้โบลต์ด้วยมือให้ตรงกับรูเซฟตี้โบลต์ใส่เซฟตี้โบลต์ตัวใหม่ แล้วขันแหวนสปริงกับน็อตให้แน่น ข้อสำคัญทำการปรับตั้งจังหวะการทำงานของก้านกระทุ้งกับกระสวยใหม่ทุกครั้ง ในกรณีเซฟตี้โบลต์ขาดจะต้องเปลี่ยนเซฟตี้โบลต์ใหม่เท่านั้น ห้ามใช้โบลต์ทั่วไปเด็ดขาด เพราะจะทำให้ตัวเครื่องเสียหายจากการทำงานที่ผิดปกติได้ เมื่อเซฟตี้โบลต์ที่หัวมัดเชือกขาด ให้ตรวจเช็คดูว่าเซฟตี้โบลต์ที่ฟลายวีลขาดด้วยหรือไม่ ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าหรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อสู่บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 029 1747